ที่โรงพยาบาลปัตตานีจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันเอดส์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รณรงค์ให้ประชาชนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการยุติปัญหาเอดส์ครับ ที่อาคารวชิระประชาเวชชั้นหนึ่งโรงพยาบาลปัตตานี จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันเอดส์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายแพทย์พรสวัสดิ์สุวรรณวงศ์นายแพทย์เชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลปัตตานี เป็นประธานเปิด มีทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลปัตตานี ภาคีเครือข่าย จากสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กลุ่มส่งเสริมการเข้าถึงการสนับสนุนด้านสุขภาพและสังคม และอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานเข้าร่วมกิจกรรม แพทย์หญิงชวีวรรณศีลวัฒนพันธ์ กล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้สืบเนื่องจากองค์การอนามัยโลกและโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ กำหนดให้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดส์โลก และในปีนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้กำหนดแนวคิดการรณรงค์คือ Equalize ทำให้เท่าเทียม เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนชุมชนและทุกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการยุติปัญหาเอดส์เริ่มต้นได้ที่พวกเราทุกคน โดยการไม่ตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อสร้างค่านิยมให้สังคมไทยใหม่ว่าเอดส์เป็นเรื่องปกติ การใช้ถุงยาง การตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี และการเข้าถึงบริการป้องกันและรักษาเป็นเรื่องปกติ กิจกรรมในงานมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเอดส์ การป้องกัน การรักษา การตอบปัญหาชิงรางวัล จัดเดินรณรงค์ภายในอาคารวชิรประภาเวชชั้นสอง คลินิกโรคเบาหวานและอายุรกรรมชั้นสี่ คลินิกนรีเวชและชกรรมและคลินิกฝากครรภ์ และชั้นหก คลินิกวัยรุ่นและยาเสพติด พร้อมทั้งแจกถุงยางอนามัยและเอกสารแผ่นพับให้แก่กลุ่มเป้าหมายด้วยครับ